ส่งท้ายส่งท้ายส่งท้าย
สามสิบบาท
อ้าวไม่แต่รอบนี้ซื้อบัตรรอรอบใหม่นะครับสักครู่นะ ส่งเสียงไว้ส่งเสียงไว้ ยาย เสียวกันหรือยังเสียวหรือยังโอ้ยลอยขึ้นมาลอยขึ้นมา ซื้อบัตรรอครับรอบใหม่ซื้อบัตรรอเลยฮะ เสียวหรือยัง มีมีมีเสียวกว่านี้อีกมีเสียวกว่านี้อีกเออ รอบใหม่เตรียมตัวเลยครับรอบใหม่เตรียมตัวเลยฮะ ซื้อบัตรรอหน้าสนามสักครู่ฮะ เอาไปอีกหน่อย ยังไหวหรือเปล่า เตรียมตัวครับซื้อบัตรซื้อตั๋วรอเลยครับหน้าสนามครับยินดีต้อนรับนะ ส่งท้ายส่งท้ายส่งท้าย รอบใหม่เตรียมเลยครับหน้าสนามเตรียมตัวเลยจ้ารอบนี้สุดท้ายแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ฝั่ง ปากน้ำแล้วนะครับ ฝั่งปากน้ำเครื่องเล่นเยอะกว่า มีรถไฟด้วย สไปเดอร์ รถไฟ บ้านผีสิง ไม่ต้องเดินเป็นรถไฟ คนละห้าสิบแล้วก็จะเป็นรถไฟผ่านบ้านผีสิงด้วย บ้านผีปอบ คนละสามสิบบาท ตรงนี้มีสาวน้อยตกน้ำด้วยแล้วก็บ้านผีสิง สาวน้อยตกน้ำ สามลูกยี่สิบ สามลูกยี่สิบ รถไต่ถัง คนละสี่สิบนะครับคนละสี่สิบ